พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์4หลับตานอนทอดทอนหรือดีนอนที่นี่2 คืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามก็กว่า ที่ห้องเบอร์5มีเสียงพูดจาเบาๆนอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่าแนบหูฟังข้างฟ้าเบาๆเหมือนแฟนเราที่เขาฆ่าฉัน ไม่สับปะดน แต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ปีนมองลอดช่องลมไป หัวใจฉันมันชักสั่น แสงไฟสว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกันเขามาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์แฟนฉันนั่นเองแหละนะ ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ต้องไปให้ไกลลูกตา หนีไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์5อยู่ทำไมให้ช้ำอุราลาแล้วลาเบอร์5หลอกลวง ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ต้องไปให้ไกลลูกตา หนีไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์5อยู่ทำไมให้ช้ำอุราลาแล้วลาเบอร์5หลอกลวง สวัสดีครับเกลียดห้องเบอร์5อาจารย์สายัณห์ สัญญานะครับสำหรับเพลงนี้ก็เราจะมาเน้นจังหวะการตีคอร์ดง่ายๆนะครับผมถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์ต้นฉบับให้ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่1นะครับแล้วก็เล่นในกลุ่มของคอร์ด G คอร์ด D นะครับปกตินะครับวันนี้เราจะไม่ใช้คาโป้นะครับผมก็จะเสียงจะต่ำกว่าคีย์ต้นฉบับอยู่1คีย์นะฮะ ก็เป็นกลุ่มของคอร์ด G คอร์ด D คอร์ด B minor นะครับจับแบบไม่ต้องทาบนะครับผมคอร์ด A นะครับผมคอร์ด D นะครับวนไปวนมาคอร์ดง่ายๆนะครับ สำหรับจังหวะการตีคอร์ดก็มีแค่2จังหวะหลักๆง่ายๆนะครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับ ฝึกตีคอร์ดแบบนี้ได้เลยนะครับ ลงลงลงขึ้นนะครับลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันมันจะนับแบบนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงนะครับและก็อีกจังหวะหนึ่งจะเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่า4ห้องนั่นเองนะครับจะใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บก็คือเราตีเตรียมที่จะเปลี่ยนคอร์ดนั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันให้ฝึกนับแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม ก็จะฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าจะสามารถตีฉบับย่อก็ได้นะครับสำหรับจังหวะการตีคอร์ดเต็มห้องนะครับไม่ต้องตีลงขึ้นก็ได้นะครับโดยการตีคอร์ดแบบนี้ได้เลยครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกนะครับก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อถูกใจให้น้ำแน่คอมเมนต์ให้แน่แม่ กดแชร์แน่จากเธอ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน